สวัสดีครับ ผมเคเอง ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเล่าไปนั่นกับ หนึ่งไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุด ราชาจากแดนใต้ Giganotosaurus Giganotosaurus คือไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีชีวิตอยู่ช่วงต้นของปลายยุคครีเทเชียส เมื่อประมาณ หนึ่งร้อยห้าถึงเก้าสิบ ล้านปีก่อน ถูกค้นพบครั้งแรกที่อาร์เจนตินาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด โดยจอร์จ โอคาโว แต่ยังไม่สามารถระบุสายพันธุ์ได้ในตอนนั้น จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม โดยมีนักค้นหาฟอสซิลมือสมัครเล่นที่มีชื่อว่าโรเบิร์ต คาโรไลนี เขาได้ค้นพบกระดูกชิ้นส่วนจากปาตาโกเนีย ประเทศอาร์เจนตินา ซึ่งการค้นพบครั้งนี้ก็ได้ถูกตีพิมพ์ในวารสารเนเจอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โดยโรโดโฟ คอเรีย และลีโอนาร์โด ซอกาโด ได้ระบุชื่อไดโนเสาร์ชนิดใหม่นี้ว่า Giganotosaurus คาโรไลนี ที่หมายถึงยักษ์จากทางใต้ ส่วนชื่อสายพันธุ์ก็ได้ตั้งเพื่อเป็นเกียรติแด่ผู้ค้นพบอย่างโรเบิร์ต คาโรไลนี เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลเกี่ยวกับตัวของมันกันบ้างดีกว่า เนื่องจากในตอนนั้นซากฟอสซิลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม รวมแล้วมีความสมบูรณ์มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีทั้งส่วนกะโหลก ขากรรไกรล่าง สะโพก และกระดูกสันหลังจำนวนหนึ่ง ซึ่งซากจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มีกะโหลกที่มีความยาวถึง หนึ่งจุดแปด เมตร และซากจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด มีกะโหลกยาวถึง หนึ่งจุดเก้าห้า เมตร ซึ่งในตอนนั้นทำให้ Giganotosaurus เป็นเทอโรพอดที่มีกะโหลกยาวที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมา และด้วยความยาวที่มีประมาณ สิบสองถึงสิบสามจุดห้า เมตร และสูงจากพื้นถึงสะโพกอยู่ที่ ห้า เมตร ทำให้ Giganotosaurus เป็นเทอโรพอดขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบในตอนนั้น ส่วนในปัจจุบัน Giganotosaurus เป็นหนึ่งในสามไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลก มีความยาวอยู่ที่ สิบสาม เมตร และน้ำหนักอยู่ระหว่าง เจ็ดถึงสิบสามจุดแปด ตัน ซึ่งนั่นก็เป็นรองแค่สไปโนซอรัสเท่านั้น ส่วนเมื่อเทียบกับดาวเด่นในกลุ่มอย่างไทแรนโนซอรัสเล็กที่มีความยาวสั้นกว่าเล็กน้อย แต่เมื่อเทียบกับกะโหลกและลำตัวของ Giganotosaurus แล้ว ทีเล็กนั้นจะมีกล้ามเนื้อที่มากกว่า รวมถึงฟันกับขากรรไกรที่แข็งแรงกว่า ก็พอฟังถึงตรงนี้แล้วก็น่าเสียใจแทนกิก้าเขาเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับมาที่ตัวเอกของตอนนี้กันดีกว่า Giganotosaurus เป็นหนึ่งในสมาชิกวงคาคาโรดอนโตซอริเด ซึ่งไดโนเสาร์ชนิดนี้น่าจะเป็นนักล่าระดับสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ซึ่งนั่นน่าจะรวมถึงหนึ่งในไททานโนซอร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง อาร์เจนติโนซอรัส แม้ว่าไททานโนซอรัสโตเต็มวัยจะมีขนาดที่ใหญ่โตจนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ Giganotosaurus นั้นจะสามารถล่าหรือสังหารมันได้ แต่ว่า Giganotosaurus ได้มีเทคนิคในการล่ายักษ์พวกนี้ก็คือ การรวมฝูงแบบเฉพาะกิจ ซึ่งฝูงหนึ่งก็จะมีประมาณ ห้าถึงสิบ ตัว แถมยังมีสิ่งที่ได้พัฒนามาพิเศษอีกก็คือ ฟันที่มีลักษณะแบนและมีหยักคล้ายกับเลื่อยที่ด้านหลังของฟัน ทำให้ Giganotosaurus สามารถเฉือนเนื้อได้เป็นชิ้นคำโตๆ เรียกได้ว่าได้อาหารชิ้นใหญ่โดยที่ไม่ต้องล้มเหยื่อเลยด้วยซ้ำ แถมถ้าโชคดีหน่อย เหยื่อตัวนั้นอาจจะเสียเลือดจนตาย และนั่นจะทำให้ Giganotosaurus สามารถตามไปเก็บกวาดทีหลังได้ ดูๆแล้วก็เหมือนเป็นงานที่สบายนะ เพียงแค่กัดให้มันเลือดไหลแล้วก็ค่อยรอไปเก็บกวาดทีหลัง แต่ถ้าเกิดว่ามันมีเจ้าจิกาโนตัวไหนที่มันเซ่อซ่าเดินเข้าไปกลางฝูงเนี่ยอาจจะโดนพวกไททานโนซอร์กระทืบตายก็ได้นะ ถึงแม้จะมีพลาดบ้าง แต่ว่า Giganotosaurus ก็พัฒนามาเป็นสุดยอดนักล่า และเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์นักล่าบนบกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา จบไปแล้วนะครับกับข้อมูลของ Giganotosaurus ที่เอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็ด้วยนะครับ ยังไงคลิปหน้าจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังต่อ ก็ รอติดตามกันต่อไปนะครับ บายครับ